ครับ
หกกับแปดได้สี่ หกกับเจ็ดก็ได้สามอีก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้นะคะ เราก็จะตามตัวเลขของคุณลุงนะคะ
มันจะลงตัว
นี่มันจิ มันจะเขาตรงที่ลักษณะนี้งวดนี้เลขต่ำนะ
ที่หอสภานะคะคุณลุงหอสภานะคะท่านผู้ชม
ครับ
เลขอะไรต่ำ
งวดที่งวดที่แล้วของเฮามันเขาเลขอีหยังเกาะ
เขาเลขตัวนี้นี่นี่
เลขหกกับเลขเจ็ดเนาะอันที่เจ้าเฮ็ดสูตรไว้นะเนาะ
งวดนี้งวดนี้คิดว่ามีสามเลย
ครับ
ฮะ
สามอาจจะมีว่าเป็นสามก็เป็นสี่ยันเบิ้ลอยู่เลขวันนี้ เพราะว่าสามมันหลายตัว
หืมเอ๊ะอันคล้ายกันกับของไอ้สมชายเนาะมันมีสามสี่หาอันนี้สามสี่สามบอก
มันมันเบิ้ลเลขวันนี้นะคอย
อืม ใส่เฮ็ดออกมาแล้วได้ตัวใดเลขเด่นน่ะ
ฮะ
มีเลขเด่น
ใครลูกจับคู่เนี่ยครับจะไก่ สองคู่จังใช่ไหมครับ
<laughs>
จับคู่คือเก่าเนี่ย
จับคู่กับเลขสามตัวครับ
เลขไฟตัวนี้ลังเทียมมันจะเพิ่มแต้ม
ครับ
ลังเทียมมันก็จะลดแต้ม
เออ
ครับ
จากสามเป็นสี่จากสอง เป็นสามหรือเป็นหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้หรือเป็น เป็นสองของจริงๆนะเลข
ครับมันจะอาจจะลดแต้มหนึ่งเพิ่มแต้มหนึ่งบ่ครับ
อืมมันอาจจะลดแต้ม
ค่ะ
มันเพิ่มแต้มลดแต้มพวกเจ้าไปเฮ็ดสังเกตพวกโลดเขา
ครับ
ตัวนี้มันบางเทียมันก็เพิ่มแต้มหนึ่งบางเทียก็เพิ่มสองแต้มจริงๆนะงวดบางยานี่
ครับ
อืม
มันเป็นห้ามันเพิ่มเป็นหกมันบอก
ครับ
อืม
ได้ได้หกงวดว่าหัน
ค่ะ
ก็ได้หก
ได้หกก็โต
จากหานี่เป็นหกเนาะงวดเนาะหาเนาะ
ว่างวดว่านี่นี่นี่จากห้านี่เป็นหกมัน
ค่ะ
มันเพิ่มไปแต้มหนึ่งแต่ว่าตัวนี้มันเป็นหนึ่ง
ครับ
มันบ่เข้าตัว
อ๋อ
ครับ
นี้บ่เข้าแต่ว่า
ค่ะ
มันหลุด
ทั้งพี่นี่
ครับ
ทั้งพี่เป็นเจ็ดมาเลยงวดว่างวดว่านี่เป็นเจ็ดนี่เป็นเจ็ด
ค่ะ งวดก่อนบอกจะว่างวดก่อนบอก
นั่นบอก อ๋องวดก่อนมันเป็นเจ็ดอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่
โอ
เดี๋ยว้เป็นหก
ค่ะ เอาบัดนี้งวดนี้ได้บัดนี้
การ เฮ้ย
ลองเฮ็ด ลองเฮ็ดจับอันให้ท่านผู้ชมคร่าว
พอย่านมันลดแต้มกับพวกนั้นวะมันมัน
กะตามที่ลุงมักนะครับที่ลุงมักตัวใดใช่ไหม
บางทีงวดหนึ่งมันก็ลดแต้มงวดหนึ่งมันก็เพิ่มลดเพิ่มแต้มอย่างนี้นะงวดหนึ่งลดแต้ม
ครับ
ๆเอาง่ายๆคือมันบ่แน่มันเพิ่มแต้มลดแต้มมันบ่
งวดหนึ่งเพิ่มแต้ม เออเออแม่น
มันบ่ชัวร์ปานนั้นอันสูตรที่ให้มานี่ แม่นบ่ มันบ่ได้ว่าชัวร์ว่าง่ายซะ
แต่ บ่บ่บ่แต่ว่าสามนี่
ค่ะ
สามงวดนี่ขอยันมาอยู่แต่ไปอยู่ตำแหน่งไหนเด้อ
ครับอาจจะอยู่หลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบนี่นะครับเนาะ
อืมนี่เลยเนี่ยเห็นว่าสามมีตั้งสามตัวของงวดนี้
ครับโอ้มันอยู่ทั้งสาม
ค่ะ
สองกับ
ตำแหน่งเลย
สองกับสองตัวเลยเห็นไหมเนี่ย
สามสังเกตเบิ่งจะอยู่สามตำแหน่งเลยหน่วยสิบร้อย
อืม
สามตำแหน่งเลย
ก็คอยสลับอยู่บ้างแล้วไปนะ
ค่ะ
ไปสลับตัวนี้กับนี่ ขึ้นเทิง สลับขึ้นเทิง สี่
เดี๋ยวคุณลุงเพิ่นสิสลับแล้วก็จับคู่
สอง สาม
เป็นสี่สองสามเดี๋ยว
เออ
ให้เฮานะคะ
ไปประกาศ
บาทนี้ตัวนี้เด้อบาทนี่ ตัวนี้กับตัวนี้แต่เราลงมาล่างมัน
ค่ะ
เป็นสาม
ไอ้เมจิกเขาคือบริษัทแต่ลุง
สาม สองเอานี่แหละทำนั่นละ
ไอ้ยังก่อน
นี่เราค่อยสลับแล้วเป็นได้สั้น
โอ้สลับแล้วเป็นจังสี่
อืม
สี่สองสาม
เออแต่ว่าเลขเน้นเขาที่ลดสองตัวเนี่ยที่เป็นเลขที่บ้าน
ค่ะถ้าสองตัว
ตัวนี้อาจจะเป็นสี่ตัวนี้อาจจะเป็นสาม
สี่ ค่ะอ๋อบวกแต้มหนึ่ง
<laughs> บวกแต้มหนึ่ง
เพิ่มแต้มหนึ่ง
คันเพิ่มลดแต้มหนึ่งก็สองก็ที่เป็นหนึ่ง
ก็เป็น ค่ะ
นั่นบอก
อ๋อลดลดอันนั้นลด
เออลด ก็ลดตัวนี้
สามก็เป็นสอง
สามก็เป็นสองก็ที่แหละอ๋อนี่เอา
อ๋อ
นะวงจรนั่นแหละ
เอา มันก็อาจจะเป็นสามหนึ่งสี่สองไปจังสี่เป็นบ่
เออ เบิ่งดูข่อยเบิ่งกันทั้งนี้มันมีแล้วที่เป็นแล้ว
โอ้ ค่ะ
ตัวนี้ตัวมีครบเส้นอย่างว่าอยู่บนบอกนั่นละตำแหน่งข่อยสลับแล้วคือตัวนี้นี่นี่
ค่ะ
ทุกเทื่อข่อยเคยเฮ็ดบ่
แสดงว่าคู่นี่จะเป็นสามหนึ่งกับสี่สองมันบ่
แม่น
จับคู่จะเป็นสามสามสามหนึ่ง
จับคู่ สี่สามกับสองหนึ่ง
สี่สามกับสองหนึ่งอู้ยเลขนี่กะมาจากศรีสะเกษมาแนวเดียวกันเลย
โอ้สี่สาม อ๋อสี่สามกับสองหนึ่ง
ครับ
เออ
ค่ะ
แล้วพวกเจ้าจงไปวิเคราะห์วิเคราะห์อีกทีหนึ่งเด้อ
สี่สาม
ครับ
วิเคราะห์ทีหนึ่ง
กับสองหนึ่งแต่ว่าตัวเลขเฮ็ดได้นั้นสี่สองสามกับสามสามสองบัดนี้เฮากะมาขึ้นแต้มลดแต้มก็ได้มันบ่สูตรของอัน
คือตัวนี้ไม่ต้องลดเลยตัวนี้แต่ว่าลดตัวนี้
สามตัวนี้บ่ต้องลด
อืม
แต่ว่าตัวจับคู่สองตัวบนล่างไปกลับนี่ให้ลดได้
แต่เทียมมัน มันจะสลับ อืมลดนี่นี่นี่ซึ่งนี่ลดลดแต้มหนึ่งเพิ่มแต้มหนึ่งคือ
อ๋อ อันก็คือมันบ่แน่นอนมันบ่
โอ้
เอาท่านผู้ชมเพิ่นว่ามันบ่แน่นอนนะคะสำหรับสองตัวนี่มันจะขึ้นแต้มลดแต้มเพราะฉะนั้นมันมาสามสองเฮาอาจจะเอ็ดเป็นสามหนึ่งสิเนาะ
เออสามหนึ่งสองหนึ่งไปเลยนะ
มันมาสี่สามเฮาอาจจะเป็นสี่สองแต่ว่าเฮาก็บ่ทิมเด้กะสี่สามหนึ่งสองสองหนึ่งบ่
เออคือทำนองนั่นแหละ
โอ้จังสี่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคัน
โอ้แบบว่าอาจารย์สิบอกลุงจับคู่มั่งสิบอกสามสี่หนึ่งสองสองหนึ่งสิบอกครับสี่สามสามสี่หนวดเนี่ยสองโต
ตัวนี้คือตัวหลักนะ
อืม
ครับ
ลูกกันไปใส่นอกบัตรขายของนะตัวนี้คือตัวหลักเฮ็ดได้แล้ว
ครับ
ขัดเพิ่มแต้มหนึ่งมันจะเป็นสี่เห็นบ่เพิ่มแต้มหนึ่งเป็นสี่อันนี้เพิ่มแต้มหนึ่งนี่เป็นสาม
ครับ ครับ
ค่ะ
นี่นี่นี่ป่านนี้คันลดแต้มหนึ่งก็จะเป็นสอง
ค่ะ
อันนี้ลดแต้มหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง
โอ้เข้าใจ
นี่นะเข้าใจยังบ่เนี่ย
ที่เฮ็ดมาแล้วหลักๆคือสองสามสอง
เข้าใจค่ะ
อ่า
กับสามสี่สามนะลุงเนาะครับแต่ลุงมาจับให้เพื่อมันลดแต้มเพื่อมันนั่น
ค่ะ ค่ะ
เลยเลยนะตัวนี้คือ
เนาะครับเนาะ ครับ
ข้างล่างเด้ออันนี้เลขตัวนี้คือข้างล่างอย่างเดียวเลย
ครับ
ล่างอย่างเดียว
เน้น เน้นล่างนะครับ
เออขึ้นนี่ข้างล่างอย่างเดียว
ครับ
เอาท่านผู้ชมเข้าใจเพราะมันทำบ่ได้เอากระดาษมาเขียน
จะ เข้าเข้าใจอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นตัวเลขตัวหลักคือสองสามสองกับสามสี่สาม
ค่ะ
แม่นบ่
เออ
แม่นสองสามสองสองสามสอง
สี่สี่สอง
สี่
นี่สอง
สอง
สองสามสามสามสองอันนี้คือเลขที่คำนวณมาตรงในเลขสี่สามสี่สองสามใช่ไหมครับเนาะ
แม่นแม่นเลขคำนวณ
กับสามสามสองบัดนี้ลุงก็ให้ว่าอาจจะลดแต้มลดแต้มก็คือจากสองเป็นหนึ่งจากสามเป็นสองก็จะมีเลขสองหนึ่งกับหนึ่งสองไปกลับเนาะครับเนาะมีเลขสองหนึ่งแม่นอยู่บ่ลุง
เออ
สามสี่สี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองถ้าจับคู่ที่เป็นขึ้นแต้มก็ลดแต้มคือจะเป็นคู่นี้
อาลุงอธิบายให้ฟังหน่อย
เออนั่นแหละ
นะคะท่านผู้ชม แล้วก็สามตัวนี่สี่สองสามสี่สองสามแล้วก็สามสามสองแม่นบ่ลุง
อืม
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะงวดที่แล้วนี่มันไอจะบอกว่ามันมาเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะ
แม่น
เลขเจ็ดมาสองตัวเนาะลุงเนาะผม
แล้วเจ็ดมาสองตัว
อื
ก็จำได้อยู่ครับ
งวดว่างั้น
มค่ะ
กลับมาเลขล่างหกตัวหนึ่ง
มันมันเลยว่ามันมันค่อยเพิ่มแต้มเลยได้หก
ค่ะ
ครับ
เพิ่มแต้มแต้มหนึ่งอ่ะมันเป็นหาแล้วเนาะตัวหลักมันน่ะ
อืม
ครับ
ที่จึงตัวที่จึงตัวนี้แหละมันเป็นหางวดว่างั้น
ครับ
ค่ะ
พอก็มาเพิ่มแต้มหนึ่งก็บอก
ค่ะ
ก็เลยมาหกครับ
แต้มหนึ่งแต่ว่ากันไม่ตัวนี้เขาเป็นสี่เรียบร้อยเลย
เอาถ้าแม่นว่าให้เลขวิ่งเออลุง
มันจะตรงเป๊ะนะครับเนาะ
ตรงเป๊ะเลยเออ
ลุงลุงถ้าแม่นว่าลุงให้เลขวิ่งอะ
เออ
ถ้าให้เลขวิ่งลุงสิจับตัวใดฟันตัวใดเอาเลขวิ่งเลขวิ่งหลักสิบ
มักสามอยู่แล้ว
สามบ่ครับ
โน่มักสามบ่
เลขวิ่งหลักสิบหลักหน่วยนี่
เลขวิ่งนี่คือวิ่งเทิงอย่างเดียวนะ
ครับ
วิ่งบนอย่างเดียวมันบ่เพราะว่าเลขบน
วิ่งบน
อืม
อันนี้คือ
ลุงคนมักสาม
เออไปมันมักสาม
ครับ
อ่าถ้าเป็นเลขวิ่งสำหรับบนก็คือจะเป็นเลขสาม
อืม
อืมล่างดิ
ล่างคือบ่น่ะมันลดแต้มเพิ่มแต้มก็บ่อยากฟันตรงบ่อยาก
เลยบ่มั่นใจวะ
ครับ
ฟันตรงบ่มั่นใจ
แล้วก็สามสามสองแม่นบ่ลุง
อืม
เอาก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะงวดที่แล้วนี่มันไอจะบอกว่ามันมาเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะ
แม่น
เลขเจ็ดมาสองตัวเนาะลุงเนาะ
แล้วเจ็ดมาสอง
อื
ผมก็จำได้อยู่ครับ
ตัวงวดว่างั้น
มค่ะ
กลับมาเลขล่างหกตัวหนึ่ง
มันมันเลยว่ามันมันค่อยเพิ่มแต้มเลยได้หก
ค่ะ
ครับ
เพิ่มแต้มแต้มหนึ่งอ่ะมันเป็นหาแล้วเนาะตัวหลักมันน่ะ
อืม
ครับ
ที่จึงตัวที่จึงตัวนี้แหละมันเป็นหางวดว่างั้น
ครับ
ค่ะ
พอก็มาเพิ่มแต้มหนึ่งก็บอก
ค่ะ
ก็เลยมาหกครับ
แต้มหนึ่งแต่ว่ากันไม่ตัวนี้เขาเป็นสี่เรียบร้อยเลย
เอาถ้าแม่นว่าให้เลขวิ่งเออลุง
มันจะตรงเป๊ะนะครับเนาะ
ตรงเป๊ะเลยเออ
ลุงลุงถ้าแม่นว่าลุงให้เลขวิ่งอะ
เออ
ถ้าให้เลขวิ่งลุงสิจับตัวใดฟันตัวใดเอาเลขวิ่งเลขวิ่งหลักสิบ
มักสามอยู่แล้ว
สามบ่ครับ
โน่มักสามบ่
เลขวิ่งหลักสิบหลักหน่วยนี่
เลขวิ่งนี่คือวิ่งเทิงอย่างเดียวนะ
ครับ
วิ่งบนอย่างเดียวมันบ่เพราะว่าเลขบน
วิ่งบน
อืม
อันนี้คือ
ลุงคนมักสาม
เออไปมันมักสาม
ครับ
อ่าถ้าเป็นเลขวิ่งสำหรับบนก็คือจะเป็นเลขสาม
อืม
อืมล่างดิ
บนล่างคือบ่น่ะมันลดแต้มเพิ่มแต้มก็บ่อยากฟันธงบ่อยาก
เลยบ่มั่นใจบ่
ครับ
ฟันธงบ่มั่นใจตรงนี้
บ่ฟันธงมันบ่
อาจจะเป็น
แล้วเทียมมันก็ตรงๆเลย
ครับ
โอ
สามสามก็มาสามตรงๆ
้
ที่คำนวณออกมานี่คือตรงๆแล้วแต่ไปพิจารณาอีกทีหนึ่งผู้ผู้ใดอยาก
อยู่นะ อืม อืมนั่นละนั่นละ
ค่ะ
ลดแต้มลุงว่ามันอาจจะลดแต้มก็ได้เพิ่มแต้มก็ได้คือสามสองอาจจะเป็นสามสามอาจจะเป็นสามหนึ่ง
นั่นละมันเพิ่มมันเพิ่มแต้มอืม
นะลุงเนาะลักษณะแบบนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
มันเพิ่มแต้ม
เพิ่มเพิ่มหนึ่งแต้มลดหนึ่งแต้ม
แต่ว่าสามบ่แน่เนาะลุงสามอาจจะมาเพราะว่าสามมันมาหลายโตเนาะ
แม่นสามมันสามตัวถึง
สามมันเข้าหลายโตนะคะท่านผู้ชมคุณลุงมั่นใจว่าเลขสามนี่น่าจะเป็นเอ่อวิ่งบนเนาะ
อืม
อาจจะเป็นวิ่งบนแต่ว่าสิมาหลักใดยังบ่ฟันธงเนาะลุงเนาะ
อืม โอ้โห
อันนี้เพิ่นก็คำนวณให้ถามว่าตัวเลขอันก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชม ก็บ่ได้ฟันธงว่าเขาเป๊ะๆแต่ว่าลุงเพิ่นก็เฮ็ดมาตลอด แต่ว่าแต่ก่อนๆพูนเขาดีขนาดเพิ่นว่าเนาะลุงเนาะ
แม่น
จะว่าเขาดีขนาดเนาะตอนนั้นเนาะ
สมัยแต่อยู่กรุงเทพพุ่นก็เฮ็ดน่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปมาบ้านก็มาตักตามอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ
พอเฮ็ดบาดนี้กรมมกวยออกจากกองสลากไป เลขสูตรเขา
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดนะคะที่ได้รับชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปหน้านะคะแอดมินจะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะแอดมินก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ